เนี่ยมีตามมาด้วยเนาะ
โอ้ลิโพ ห้าตัว ไม่ใช่อันนั้นเครื่องบินเนี่ย
<laughs>
ตากู
มีรถปะ มีมีรถนี่เอาเหยียบมันเลยนะเนี่ย
กำลังหาอยู่กำลังหาอยู่ ข้างล่างไม่มีเลย
ลงบ้านทันนะไอ้บอส กูว่ามึงได้
เนี่ยลงบ้านเนี่ย
ผมมัวแต่กดโทรศัพท์อยู่เลย
เออ พี่ลงเลยพี่ลงเลย ผมก็ลงด้วย
เข้าบ้านไวเกินเพื่อน
พี่ธงแบ่งปืนหน่อย
นี่แหละลูกซอง
มันมาแล้วพี่ธง
ไม่
โอ้ลูกซอง
เปิดซอยแน่
ผมมีแต่ลูกซองนะ
ผมกำลังวิ่งไป
เอฟ สิบหก มายัดเลยอ่ะ นอกบ้าน
กี่ตัว
หมดหมดหมด ตรงเนี้ยหมดนะเดี๋ยวตรงมึงอะ
มึงห้าวเหรอไอ้น้อง
ในในเมืองเรามีไหม
นอนรอเลยแล้วกันข้างบักกี้มึงเนี่ย
หาย ไปไหน
อ้าว
ฆ่าตัวตายฆ่าตัวตายฆ่าตัวตาย
มันฆ่าตัวตาย ปะ
เอาทำไมอ่ะ
มันเหงา
ขอขอพี่พี่มาผมหน่อย แม่งทำให้เราเสียเวลาไอ้สัส
เออทำไมฆ่าตัวตายวะงง
เพื่อนน่าจะ
โรคโรคซึมเศร้า
มันออกไปแล้วแหละ
มันเป็นโรคซึมเศร้า
โอ้ใครดูดูดศพกูนี่โคตรผิดหวังอะ
มารับหน่อยครับ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง เราเสียงหลง
เฮ้ยคนบอกกันข้างหน้า
ข้างหน้ายิงกัน
แย่ละเลือดไม่เต็มเนี่ย
ถ้า ถ้าเราฆ่ามันได้เราก็ได้ยาจากมัน ดูสิ
ได้แล้วถ้าได้ก็ได้ของแล้วไป
บอกกันตรงไหนนะ
หาตัวกันหาตัวกันหาตัวกัน ขึ้นเรือเปล่าวะ
แถวนี้แหละพี่
อ้าว
มีไงฟังเสียงแล้วรู้แหล่ง
อยู่ไหนอะ
อ่ามันอยู่บ้านเนี้ยมาสอง
ขับรถอยู่ขับรถอยู่
หมายถึงมันเหรอ
ขอปั๊มยา
<laughs> แทง
สวยพี่ชาย
แทงช่วยมันด้วย
ใช่ผมพาไปเคลียร์ไม้มา มันเหยียบใครวะน่ะ
มันน็อกวงปะน่ะ
ไม่มียาแล้ว
ไป
มันไปไหนอ่ะมันไปไหนอ่ะ
ข้ามันมันอยู่ในในสโมกในสโมกเออ
มันอยู่ในสโมกตรงตรงมาร์คดูมาร์คให้มาร์คสอง
มีกี่ตัวเหรอ
สอง
ในสมองสองเลยเหรอ
ใช่
ขับปาดแม่งเลยละกัน อันนี้แค่น็อกแค่ตัวน็อกว่ะ
มีอีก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 
มึงเอายามาให้กูดิ
ไม่รถมันเยอะจังเลยวะ
โอ้ย
โดดยงยงอยู่ข้ามถนนละ
ข้ามถนนเหรอ
อืม โดนไปนัดเดียวเข้าบ้านละ
นัดหนึ่งนัดหนึ่งขอนัดหนึ่ง
เอ้ยสวย
สวย
ตายเลยนี่
เก็บก่อนได้เก็บก่อนเฮ้ยเฮียมันมันรู้ว่ากูอยู่นี่วะ
เฮ้ย
ไม่หลุมพี่เฟิร์สหลุมหน้า ข้างรถถังหรือเปล่า
เอาดิเดินเลยเดินเลยฝั่งซ้ายอ่ะ มันโฟกัสผมอยู่
ลงรอนึง
กูเดินขวานะ โอ้ยอยู่ขวา
กี่ตัวเฟิร์ส
มึงเห็นไหมน่ะพี่ธงขวาขวานึงหน้ารถถังอ่ะ
เอาเจอละเจอละ
ขวาป๊อต
ให้ผม
เออ
อ่าข้างล่างขับรถ
เอ้ย
เออเอ้ยมันจะย้อนรอยเราอ่ะ
อะไรกูวะเนี่ย
ย้อนรอยบอสว่ะ
ข้างหน้าพี่เหรอ
ตรงไหนพี่
ห้องน้ำ
น้ำห้องน้ำตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว มีเน็ตไหมมีเน็ตไหม เอาเลยพี่
ไปซ้าย
เอาเลย
หินหิน ตายตาย
สวย
เอา เอา
พี่ทองกูเอาเลย
เลยเหรอ อ๋อเฮียไม่ถึง
ไม่ถึงว่ะ เดินเลย
เอ้ยเอ้ยเฮียติ๋มจัดเลย
เฮ้ย สโมกสโมกมีสโมกไหม
อุ้ยโดนได้ไงมันอะ
ข้ามัน
เอาชิบหายละ
อุ้ยเหี้ย
ชอบชอบ ข้ามัน
สวย
สวย
ขึ้นนั้น เฮ้ยแน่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 พี่ทอง
เห็นแล้ว
ปั๊มยาก่อนพี่ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ผมบอกซ้าย
หลุมหน้าเลยปั๊ด
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ขวาหน่อยโฟกัสขวาไว้
เดี๋ยวซ้าย
ซ้ายมาเออ
เนี่ยเหรอ
ซ้ายซ้าย เออนั่นแหละ เออหลุมมันแหละ มันโหเอออยู่มันโหเออ แต่มันโหเออเดินเลย
ไม่มี
ไปไหนแล้ววะ
หน้าเนินนะ
เออเอออาจจะอยู่หลังเนิน ใครอ้อมมันอ่ะพี่ธงอ้อมอยู่พี่อ้อมตบซ้ายเลยพี่เออนั่นแหละ
ไม่เจอว่ะ
นั่นน่ะพี่ธงเห็นไหมไม่ได้พี่ธง
เชี่ยเอ้ย
เจ็บบอส ขวา ตรงไปตรงไปเออแหละ สองตัวบอสเร็ว
ทำอะไรกันน่ะ
บอสแฟต
ๆซ้ายตรง ซ้ายอีกตัวนึง อยู่ไหนหรอวะ
ไหนไหน
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
อ๋อ
ผมว่ามันอยู่ขวา
กูไม่เห็น
ไม่ก็แถวเนี้ย
ข้างล่างนี่ไม่มีแล้วมะ
เดินดิไปเดินดิไปชวนกันไปเดินดิ
แถว เนี่ยเนี่ยแถว
บอสมันก็นำเลย
ทางห้าเนี่ยพี่ชาย
มันก็บอก
ไอ้เหี้ย
<laughs>
เนียนเลยที่แต่เก่ากู
<laughs>
ไม่เห็นได้ไงวะคือ
เออ
เดิมด้วยนะ
วิ่งวิ่งผ่านหน้ามาเลยนะตะกี้
ที่เดิมด้วยนะ
คือสลับที่กันเล่นอ่ะโอ้โห
ต้องไปดู replay อะไรใช่ไหมว่ามายังไงเนี่ย
นั่นแหละสิพี่เดินขวาไป
สลับที่กันเล่นอ่ะ
ไปเดี๋ยวไปเดินขวาบอสหน่อย ขับรถก็ได้เออขับรถคนนึงขับรถคนนึง
พี่ธงเคไหมพี่ธง
ขับรถล่อเลยเออขับรถเคลียร์ไม้เลย
ไม่มีไม่มีไม่มีขวาไม่มี ซ้ายผมว่าซ้ายยังไงก็ซ้ายตัวเนี้ย
เออขับรถเคลียร์ไม้เลย ไปไปวิ่งตามพี่ธงพี่ธงขับรถ
ลงไปพี่ชาย
เคลียร์ไม้เลยพี่เคลียร์ไม้เลยไปเคลียร์ไม้มัน
แค่หลอนจัดเลยแต่แค่คือวิ่งผ่านหน้ามันอะ มันทำอะไรวะ คือเก็บของอยู่
ผมดูเชื่ออยู่พี่ ดูเชื่ออยู่ ขับลงซ้ายล่างไปซ้ายล่างไปแถวถนนนะ
เฮ้ย
ทหาร
เอาเอาเอา อะไรอยู่นะ
หาล่าวิ่ง
เฮ้ยขวาขวาขวาแซงขวา ขวา ขวาเออนั่นแหละแถวต้นไม้แหละดูดิ ต้นต้นซ้าย ขวาขวาอีก
เนี่ย
ขวาอีกไม่ขวาขวาใกล้ขวาใกล้เออนั่นนั่นแหละ ลองดูต้นนั้นดิ
แฟดเช็ค
ไอ้บอสหันซ้ายดิ หันซ้ายเออ เออเห็นไหมน่ะ
อ๋อ
สวย
<laughs>
เฮ้ยชุบหน่อยชุบหน่อย